บอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราต้องชิม สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่อีกสวนหนึ่งนะคะสวนนี้ก็นี่ผลผลิตโอ้โหชาวบ้านเรียกกระทกรก กระทกรกกระทกรกหรือเสาวรสเสาวรสผลผลิตเยอะมากเดี๋ยวจะพาให้ดูนะ
สวนนี้ปลูกพืช สาม ระดับ แซมสวนไม้ผล ให้ผลผลิตและรายได้ตลอดปี เขาทำกันยังไง
อันนี้มันผมไปเห็นเขาปลูกอยู่ทางไอ้สระแก้วนะครับ
อ่าฮะ
อายุการเก็บเกี่ยว อายุการเก็บเกี่ยวมันดน
อ๋อ
รู้สึกว่าที่เขาว่าได้อยู่ห้าปี
ค่ะ
ผมก็ได้บัดนี้คราวนี้หลานผมก็เอาเอาเอาพันธุ์มาผมก็ได้เอาหลานผมมาปลูก ปลูกก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์อยู่ เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวมันดน
อื
และ
ม
และการเก็บเกี่ยวมันก็บ่แม่นอายุสั้นๆ มันสิสี่เดือนห้าเดือนประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะการตลาดล่ะคะ
การตลาดนี่บ่ยากครับ
มารับถึงที่
ครับ
อ๋อค่ะพันธุ์ที่เราปลูกเป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ม่านเทียนจินครับ
อ๋อหนู
ม่านเทียนจินของไอ้ของไต้หวัน
ของไต้หวันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นลูกสีออกม่วงๆเนาะอ๋อค่ะแล้วหนูอะสังเกตเห็นแสดงว่าเดิมทีเนี่ยเรามีต้นเนี่ยค่ะลำไย
สีม่วง ครับ ครับเป็นต้นลำไย
คือเจตนาเดิมทีเราจะปลูกลำไย
คือ คือคือแต่แต่ก่อนนี่ผมปลูกแต่นี่แปลงนี่ผมปลูกเครือพ่วงเบิด
อ๋อค่ะ
หมดทั้งแปลงเลย
ค่ะ
แล้วก็ผมก็แปลมีความคิดว่าเอาไอ้ถ้าคันเราปลูกบักไอ้บักบักเขือพวงนี่มันสิเป็นเชิงเดี่ยว ผมก็เอาต้นไอ้ต้นต้นลำไยมาสลับไว้คราวนี้ผมเอาบักลำไยออกมันก็โอ้เอาบักเขือพวงออกมันก็ยังต้นลำไย
อา อา
คือมันเป็นรายได้ที่มันเกื้อกูลกันนะครับมันเป็นบักเขือพวงมันเป็นรายได้เดือนต้นเดือนมือต่อมือแต่ละแต่ลำไยมันเป็นพืชอันนี้
ค่ะ อืม
มันก็สิใช้เวลาแหน่แต่ว่าถ้าคันเรามาเฮ็ดเชิงเดียวนี่มันอาจสิบ่มีรายได้จั่งซี้นะรายได้เสริม
ใช้เวลา อ๋อค่ะหนูสังเกตเห็นพริกเนี่ยอยู่อยู่ข้างใต้เสาวรสเนาะเราก็ได้รายได้จากพริก
ครับ รู้สึกว่าสิเป็นเกือบแสนอยู่มั้งครับ
ว้าวพื้นที่กี่ไร่คะนี่
หกไร่นี่ครับ
หกไร่ได้พริกเป็นเกือบแสนเลย
แต่บ่ได้ปลูกพริกเชิงเดียวคือผมปลูกตามพื้นมัน
อ้อค่ะแล้วก็อยู่อยู่อยู่ข้างใต้ของเสาวรสเนาะ
เพราะว่า ครับเพราะว่าการดูแลหนึ่งถ้าคันพื้นมันเฮาเฮามาดูแลแต่บักกระทกโลกมันก็บ่อันนี้เฮาก็ดูแลบักพริกบักหยังไปนำ
อา
มันก็เป็นรายได้ที่มันเกื้อกูลกัน
โอ้สุดยอดเลย
ผสมผสานไปนะครับ
ค่ะ
ถึงมันสิบ่งามมันสิเป็นจั่งซี้ก็ช่างมันมันก็มีหน่วยให้เก็บอยู่เราเก็บบักกระทกโลกมื้อใดมันว่างเราก็เก็บเล็มเอาอันนี้
อะฮะ
ขายต่อเนื่องมาเรื่อยๆบางมันสิมีปัญหาอยู่บางช่วงไอ้ฝนตกชุก
ค่ะอย่างอย่างเสาวรสที่เราปลูกเนี่ยก็คืออ่าเราขายได้วันเว้นวันหรือว่า
ต้นมันทรุด มันมื้อเว้นมื้อครับ
ตลอดเลย อะฮะ
พอเก็บอันนี้ไว้วันนี้ พรุ่งนี้เขาก็มาเอา
อ๋อค่ะ
มื้ออื่นก็ไปเก็บบักแข้ง
อ๋อ สลับ สลับกับ
ครับ
มะเขือพวง
เขือพวง
อา ค่ะ
แต่ว่าถ้าคันมีบักพริกนำ เราก็เอาคนงานเข้ามาสามสี่คน เก็บบักพริกนำ
อ๋อ
เก็บบักเขือพวงนำ เก็บบักกะโทกโลกนำ
โอ้โฮ ไม่มีเวลาว่างเลย
ครับ
โอ้โฮ สุดยอด
อันนี้คือมัน มัน มัน แม่นเราบ่เก็บมื้อนี้ มันสิมีข้อดีคือ มันบ่คือบักถั่วบักแตง เราบ่เก็บมื้อนี้
อะฮะ
เราเว้นไปอีกสามสี่มื้อ เรามาเก็บก็ได้ ถ้าคันบ่ว่าง
อ้าวมัน อา เออ มัน มัน มันก็ไม่ ไม่ ไม่เน่าไม่เสียเนาะ
บ่ครับ
อ๋อ มันทนใช่ไหมคะ
ครับ
พวกนี้อา
แต่คันเป็นพวกถั่ว พวกแตง พวกอันนี้ มันต้องเก็บมื้อชนมื้อ ถ้าคันบ่เก็บมันก็วาย
อ้อ ค่ะ มันแก่
ครับ มันแก่
อา ค่ะ
ถือว่าดีอยู่
เออ
พอได้ใช้อยู่
ก็ถือว่า หนูว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลย ระหว่างที่รอผลผลิตจากไม้ผลที่เรายังไม่ได้รายได้ เราก็ปลูกเจ้าตัวเนี้ย
ครับ ครับ เสริมไป
ซึ่ง
มื้อนี้
การดูแลรักษายากไหม?
มัน มัน มันบ่ยากดอกครับ
อะฮะ
เพราะว่า เพราะว่าเราเฮ็ดอยู่จั่งซี้อยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่อันนี้
อา
มันก็บ่ค่อยมีปัญหาปานใดการดูแลรักษา นี่เราดูแลอันนี้ เราก็ส่ำว่าเราได้ผลผลิตสองอย่างสามอย่าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือเราได้พื้นที่คุ้มมากนะคะ นอกจากจะปลูกตะไคร้นี่ก็คือเป็นพืชระดับล่างเนาะ ระดับกลางก็คือพริกนะคะ ที่อยู่ใต้ซุ้มของเสาวรสนะคะ ที่เราเห็นกันเนาะ แล้วก็ระดับบนนะคะ ก็จะเป็นเสาวรสนะคะ ที่นี่ก็คือ อ่า ปลูกพืชผัก เอ่อ ผลไม้นะคะ เพื่อที่จะรอเวลานะคะ ที่ลำไยต้นนี้จะให้ผลผลิตนะคะ ระหว่างร่องเราก็จะมีการปลูกพืชอื่นๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็ค่อนข้างจะใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ จนเจ้าของสวนบอกว่า เอ่อ ผลผลิตนี่ออกให้ได้เก็บทุกวันนะ บางวันก็แทบจะไม่มี เอ่อ เวลามากพอนะคะ อาจจะต้องจ้างแรงงานเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาใช้พื้นที่คุ้มจริงๆกับการวางแผนการปลูกพืชนะคะ